สิบหกนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ นายกรัฐมนตรีปัดตอบปมพลเอกประวิตรแจกขันโยนเป็นเรื่องการเมือง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีการแจกขันสงกรานต์ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีถูกพรรคการเมืองฝ่ายค้านท้วงติงถึงความไม่เหมาะสมและถูกนำไปเทียบกับการแจกขันของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณที่เคยถูกสั่งห้ามโดยพลเอกประยุทธ์ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้โดยกล่าวเพียงว่าเรื่องของการเมืองก็ให้เป็นเรื่องของการเมืองไป ด้านพลเอกประวิตรนะคะก็ได้ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กรณีที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์การแจกขันน้ำพลาสติกให้สสของพรรคนำไปแจกให้กับประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์แม้สบคจะห้ามสาดน้ำก็ตามซึ่งต่อมานายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยยื่นร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้ตรวจสอบว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่โดยพลเอกประวิตรมีสีหน้าเรียบเฉยและไม่หยุดนะคะและไม่หยุดเดินเพื่อตอบคำถามก่อนเดินขึ้นรถยนต์และเดินทางออกไปทันทีค่ะ ต่อกันที่พลังประชารัฐยื่นหนึ่งร้อยสิบสสหนุนแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราห้าประเด็นยันจริงใจ นายไพบูลย์นิติตะวันสสพลังประชารัฐในฐานะรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกฎหมายนำรายชื่อสสพรรคหนึ่งร้อยสิบคนยื่นต่อนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเพื่อขอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราห้าประเด็นในสิบสามมาตราประกอบด้วยแก้ระบบเลือกตั้งจากบัตรใบเดียวเปลี่ยนเป็นสองใบเพื่อลดความขัดแย้งหลังมีการโจมตีว่าพลังประชารัฐจะได้ประโยชน์จากบัตรหนึ่งใบแต่พรรคต้องการให้ประเทศและกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเดินหน้าไปได้จึงเสนอแก้ไขดังกล่าวนอกจากนี้ยังเสนอแก้ให้แบ่งเขตเลือกตั้งสสกลับมาเป็น สี่ร้อย เขตบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คนเหมือนรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และแก้มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เกี่ยวกับการพิจารณางบประมาณกลับสู่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่ให้สสสวแปรยติเข้ากับตัวเองนอกจากนี้ยังเสนอแก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ปรับอำนาจสวในการติดตามเรื่องปฏิรูปประเทศให้เป็นอำนาจรัฐสภาเพื่อให้สสเข้าไปดำเนินการด้วยรวมถึงแก้ไขเรื่องสิทธิเสรีภาพในกระบวนการยุติธรรมเพิ่ม แปด อนุมาตราเพื่อคุ้มครองสิทธิประชาชนสิทธิพรรคการเมืองนำมาตรา สี่สิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญ สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบ มาใช้แทนพร้อมย้ำมีความจริงใจจริงจังของพรรคพลังประชารัฐที่จะสนับสนุนให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นให้ได้ขอให้สมาชิกทั้งสวและสสฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านช่วยกันพิจารณาให้เกิดการขับเคลื่อนแก้ไขรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นได้จริงค่ะ ด้านนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาระบุว่าตามขั้นตอนต้องตรวจสอบความถูกต้อง สิบห้า วันนับแต่ช่วงที่มีประชุมซึ่งอาจจะพิจารณาได้ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนค่ะ ปิดท้ายกันที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยคุณสมบัติธรรมนัสพ้นความเป็นสมาชิกภาพสสหรือไม่ ห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเผยแพร่เอกสารกรณีศาลรัฐธรรมนูญประชุมปรึกษาคดีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคหนึ่งและมาตรา สิบเจ็ด วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าสมาชิกภาพของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บหก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสิบ และความเป็นรัฐมนตรีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา สิบเจ็ด วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ ประกอบมาตรา สิบหก วงเล็บหก และมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสิบ หรือไม่ซึ่งมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน ห้าสิบเอ็ด คนซึ่งเป็นจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในสิบ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรเข้าชื่อร้องต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือผู้ร้องขอให้ส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในกรณีดังกล่าวเคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอันถึงที่สุดว่าได้กระทำความผิดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือผู้ค้าซึ่งยาเสพติดที่แม้จะเป็นคำพิพากษาของศาลต่างประเทศกรณีดังกล่าวย่อมทำให้ผู้ถูกร้องเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญและเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญโดยผลการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยแล้วเห็นว่าคดีเป็นปัญหาข้อกฎหมายและมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้จึงยุติการไต่สวนและกำหนดนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติและอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในวันพุธที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น